เขียนตัวเลขผิดให้ซื่อ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนครับ มื้อนี้ผมได้ขึ้นมาติดตามโค้งสุดท้ายของพ่อคนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่สิบห้าแล้ว เหลืออีกสองมื้อนะครับเนาะ เดี๋ยวได้เลขตัวใดกลับไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
ที่อยู่นี่ แต่ที่นี่เนี่ยมันออกมันมันออกมาหาเก้า
อืมออกมา
ออกมาเป็นตัวเด่น ออกมาตัวเด่นสำหรับบน
โอ้สำหรับบนตัวเด่นคือหาเก้า
สำหรับบนตัวเด่นห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสงสัยวันที่มาล่างมาล่างนี่มีสิบห้าสิบเจ็ดเป็นตัว
สิบห้าสิบเจ็ด
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นปัญหาว่าหาศูนย์เนี่ย หาศูนย์มันเป็นเลข ขันมาหาศูนย์นี่มันจะเป็นเลขล่าง ถ้าขันหาเก้าเนี่ยจะเป็นเลขบนบนล่างก็ได้หรอกหาเก้า เลขเดี๋ยวนี้เบิ้งตัวนี้มันมาเด่นหาเด่นหาเด่นหาเนี่ยเอาไป นายหมูแกจังไหนนายหมู
คือเก่า
เลขตัวกันบ่เราฟันหาเก้าในรถ
ลองสรุปให้ผมเนาะ ตัวนี้มันสิ คาดว่าเป็นบนหมอลุง
ตัวนี้จักสิเป็นบนเป็นล่างแต่ว่าเฮ็ดบนน่ะมันตัดบ่ออก
สี่แปด เออ อืมสี่แปดกับหาเก้านี่
บ่ว่าพื้นหาเก้านี่มันเป็นตัวเด่นของมันอยู่แต่ว่าสี่แปดนี่มันเป็นเลขดับอยู่แล้วนะ
อ๋อ ตัวร่อง โอ้เป็นเลขดับ
ครับมันเป็นเลขดับ
เออคือเรียนเขาเรียนหาเก้าตัวเดียวเนาะมันบ่
ครับ
อืม วันนี้ซุ่มนี่ คาดว่า
นี่เลขตัดนี่มันตัดเบิดแล้วแปดเนี่ย
เออเออ อันซุ่มนี้มันจะคาดว่าจะเป็นเลขเลขหยังลุง
คาดว่าจะเป็นล่างซุ่มนี่
เป็นรางมันบ่
ครับ
เป็นรางก็มีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
คาดว่าจะเป็นล่าง
อืม
เด่นดอกสิบเจ็ดสิบห้า
เออเรียนหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าหาศูนย์กับหกสามนี่สิเป็นตัวร่องนะ
อืมอืม
แต่หกสามเนี่ยระวังถ้าสิขึ้นบนก็ได้
อืมอืมหกสามสามหก
เพราะว่ามัน
วันนี้เลขเลขวิ่งบนนี่เลขตัวใดพ่อลุงวันนี้เอา
เลขวิ่งบน
แม่น ที่พ่อลุงว่ามา
คาดว่าเป็น คันสมมติว่าสิบอกตัวเดียวคือบอกหาน
อืม
คันคันหาก็ร่องเก้าซะแต่วิ่งล่างนี่คาดว่าหนึ่งตัวเดียว
อืม
แต่หนึ่งหนึ่งตัวเดียวนี่วิ่งบนวิ่งล่างซะไป
ล่าง อืมอืมวิ่งหนึ่งบนล่างแล้วเนาะ
ครับบนล่างโลดเพราะว่ามัน
อืม
มันเก่าแน่นอนบ่ได้เพราะว่านี่มันก็
อืมอืม
พอมันเคยเอาตัวเดียวติด แต่บนล่างนั่นเฮาก็จังไปเจียวตัวนึงเอาซื้อ
อืมอืมอืม มันเป็นแนวทางเนาะลุงเนาะ
อืม นี่นี่มันมีสี่แปดกับหาเก้ามันตัดบอกแต่ว่าซุนี้ไปเบิดแล้วนี่
อืม อืม
เนี่ยมันไปแล้วหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหาหนึ่งหาศูนย์แต่คันซุ่มตัดนี่มันจะไปออกล่างอันนั้นนี่เนี่ย
อืมอืม
แต่เลขบนนั่นคันเพิ่นนี่เก่งเนี่ยเนี่ยคันคันตัวโม่งเก่งนั่น
อืม
คือคือคืองวดที่ผ่านมาคือมันสิมีหาเก้ากับสี่แปดตัวนั้น
อืม
มีสองคู่ตัวนั้น
ที่เนี่ยฟันธงคือหาเก้า
ครับหาเก้า
อืม
หาเก้าเลขล่างคาดว่าสิมาหนึ่งล่ะ
อืม
บ่สิบเจ็ดกับสิบห้าล่ะคันบ่ออกสองตัวนี่ไปออกเลข ช่วยทันทีเลยออกห้าศูนย์หกสามนี่รถ
แม่น เพราะว่า เรียก
เลขคนช่วยดอกเลขมูน
เรียกล่างผมสูตรหนึ่งมันได้หา
เอามันได้แบบได้จังไดอ๋อง
ได้มันได้จั่งซี้ผู้ลุง อืม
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 นั่นละเขาแล้ว
อืม คันหนึ่งมามันสิเป็นจั่งซี้ที่นี่
แล้วขันมาที่นั่นแสดงว่าหนึ่งมันจะออกมาในเหลืองสิบห้า
คันหนึ่งมาล่างมันสิเป็นจั่งซี้นะถ้าบ่มาล่างมันสิเป็นตัวใหม่
แม่น
ผมคาดว่ามันสิมาตัวหนึ่งอยู่เลขล่างตัวนี้นะครับเจ็ดนี่
แต่ขันผู้นี้ขันผู้นี้เก่งอันนี้มันเก่งอยู่แล้วเลขตัวนี้
อืม
แต่ขันผู้นี้เก่งเลขออกมาจังซี่นี่เหลือตัวนี้
อืม
บน
อืม
ครบสามตัวไว้ เจ็ดห้าเก้าสองสี่แปด
อืม
สามตัว คันออกมาแบบนั้นไหนมา
สรุปสรุป
แต่ที่นี่แน่เขาก็ยึดตัวที่เขาผ่านมาไปละ
อืมอืม
คือตัวนี้มันมันเป็น นี่วิ่งหนึ่งกับห้านี่หนึ่งกับห้าบาทนี่นั่น วิ่งตัวนี้มาอีกเอาสองเขามาเพิ่มตัวใส่นี่
อืม
หนึ่งสองห้า มันมันติดสามตัวของสันมันจะไปเป็นล่างเป็นบนก็บ่จักแล้ว บ่เรียกติดมันบ่ได้เฮ็ดหลายเด้เฮ็ดตั้งแต่ ตัวเดียวสองตัว อันนี้คันมีสามสี่เป็นปัญหาอยู่สงสัยไปออกล่างออกบนก็บ่จักคันบ่ตองก็ไปนะมันก็มีงวดนี้
จ้ะ
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้ผมได้ขึ้นมาหาพ่อลุงคนนอนนาเนาะครับเนาะเพิ่นมาเบิ่ง สรุปหวยโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ นะพ่อเพิ่นให้สี่แปดกับห้าเก้าเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นให้ห้าเก้านะครับเนาะ คาด คาดว่าสิมาบนนะครับแต่ว่า ล่างเพิ่นให้หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หกสามเนาะ พ่อเพิ่นเด่นให้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ วันนี้เลขเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบนล่างของพ่อเราให้หนึ่ง ตัวเดียวนะครับ เอฟ ซี คันมักก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้ว ใครมักใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ ถ้ามีคลิปดีๆ คลิปดีๆเด่นๆ แนวทางดีๆผมก็จะนำมาฝากพี่ตอนน้องอีก นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกราบสวัสดีครับ